มาเลยค่ะทุกคนมาดูเครื่องปรุงกันก่อนเลยจ้า ข้าวเหนียว ไม่ถึง10 บาทดีอะจ้ะ กำหนึ่งอะนะ แล้วก็มี ชูรส2ช้อนชา รสดี2ช้อนชา เกลือ4ช้อนชา น้ำตาล3ช้อนชา แล้วก็กระเทียม บดหยาบ ประมาณขีดครึ่งค่ะ ฉีกตัวไส้ออกจากตรงพวงมาเลยค่ะทุกคนที่มันเป็นจุดที่ไขมันนะ เราจะใช้แค่ตัวไส้ค่ะ ไส้ที่ใช้คือไส้ขมนะคะทุกคน เขาเรียกว่าไส้ขมจ้ะ เนี่ยค่ะจะได้เป็นไส้แบบนี้นะเสร็จแล้วก็ ลูดเลยค่ะลูดของเสียที่อยู่ในลำไส้ออกเลยนะ ลูดออกให้หมดก่อนค่ะ ไม่ต้องทำยาวขนาดนี้ก็ได้นะจ๊ะทุกคนให้สั้นกว่านี้ก็ได้เนาะ ลูดเข้าเลยค่ะใช้มือกดแล้วก็ลูดไปเลยให้ของเสียออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ตะเกียบหรือว่าไม้อะไรก็ได้ค่ะที่ยาวนิดนึงนะคะ กลับเอาข้างในออกมาค่ะทุกคน ไอ้ด้านที่มันสกปรกอะค่ะ กลับออกมาให้มันอยู่ด้านนอกนะคะ เราต้องกลับออกมาล้างก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดเสร็จก่อนขยำเกลือขยำน้ำส้มเสร็จก่อน แล้วค่อย กลับให้มันอยู่เหมือนเดิมอะค่ะทุกคน เนี่ยค่ะพอกลับเสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไปใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ ขยำขยำเลยค่ะล้างจนคิดว่าสะอาดนะคะทุกคน พอล้างเสร็จแล้วเราค่อยกลับออกมา ให้มันอยู่เหมือนเดิมค่ะ ก็คือ เอาด้านเมื่อกี้เอาด้านในออกเนาะมาล้างพอเสร็จแล้วก็จะเอาด้านนอกออกมาเหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่เวลายัดไส้กรอกมันจะได้ดูสวยๆนะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนนะพอกลับออกมาแล้วค่ะ ข้าวเหนียว หมูนี่โลครึ่งนะคะทุกคนใช้ส่วน สันคอหมู โล 3 ขีด แล้วก็มันแข็ง 2 ขีดจ้ะ จะได้โลครึ่งนะคะ ประมาณนี้นะ ถ้าใช้เนื้อเยอะไปไส้กรอกจะแข็งจ้ะ แต่สันคอหมูก็จะได้นุ่มๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันเลยจ้ะ โลครึ่งนะ มันแข็ง 2 ขีด สันคอหมูโล 3 ขีด เดี๋ยวปรุงกันเลยจ้ะ เดี๋ยวส่วนผสม เดี๋ยว จะลงให้ใต้คลิปอีกทีนึงนะจ๊ะ นวดเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ก็จะไม่ใส่ข้าวเยอะค่ะทุกคน อันนี้สูตรทำกินทำขาย ถ้าขายก็ต้องขายราคานี้นิดนึงอะเนาะ <laughs> เราไม่ได้ใช้หมูเศษจ้ะ จะเป็นสันคอหมู ส่วนนี้หมูเขาจะนุ่มดีค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อย คลุกเคล้าให้ทั่วๆ แค่นั้นก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน มาแล้วค่ะ แม่ต้นน้ำใช้ ขวดตัดไอ้นี่นะคะ ที่บ้านก็มีหลอดด้ายด้วย ใช้หลอดด้ายก็ได้ล้างทำความสะอาด หรือว่าใช้เป็นท่อ PVC ก็ได้ค่ะทุกคน ที่สามารถยัดเข้าไปในไส้เขาได้ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เขามี เครื่องยัดไส้กรอกนะ ไม่แพงแต่แม่ต้นน้ำไม่ได้สั่งมา เพราะว่าไอ้ความที่เราไม่ค่อยได้ทำกินด้วยไง ก็ยัดเข้าไปประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นขวดอะ ปากเขาจะสั้นไงทุกคน มันก็อาจจะยัดลำบากนิดนึงอะเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เราก็จับไว้จ้ะ ก็ไล่ๆไป โอเค ตรงนี้คือจับไว้ให้แน่นนะทุกคนนะ ไส้กดเข้าไว้ จะได้ไม่หลุดจ้ะ แล้วก็ ไล่เข้าไปนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็ยัดไปเรื่อยๆค่ะทุกคนจนเสร็จนะ แต่อย่าลืมไล่เข้าไปเรื่อยๆนะคะ ไอเนื้อหมูที่เราดันลงไปเดี๋ยวไส้มันจะแตกอะค่ะ ถ้ามันแน่นเกินไป พอเสร็จก็พยายาม ไล่ๆไล่ๆเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ไปตามความยาวของไส้นะคะ มือที่เรากำไอ้ตรงปากขวดกับไส้ก็กดไว้แน่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวเขาหลุดนะคะ ไอ้นี่ก็ดันลงไป อันนี้แม่ต้นน้ำไม่ได้ใส่ข้าวเยอะนะคะ ทำกินเองเนาะ หมูก็เลือกมาอย่างดีเลย <laughs>
แล้ว
เสร็จแล้วก็ผูกเลยค่ะทุกคน ใช้ด้ายก็ได้ หรือว่าเป็นเชือกฟางก็ได้ แม่ต้นน้ำหาด้ายไม่เจอก็เลยใช้เชือกฟางซะเลย เพราะว่าตอนเราไปทอดเราต้องตัดเขาออกอยู่แล้วค่ะ ไม่มีปัญหาเนาะ แค่ทำให้มันเป็นข้อๆเป็นชิ้นๆ เพื่อที่เวลาทอดเราจะได้ทอดง่ายอ่ะ ไม่งั้นจะไม่ได้เรียกว่าไส้กรอก <laughs> เนี่ยค่ะ ผูกเลยค่ะ ชอบข้อเล็กข้อใหญ่ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ผูกไปเลย นี่ค่ะ เวลาเราทอดเราก็จะตัดเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ ก็จะนำมาทอด ไม่ต้องไฟแรงมากค่ะ หรือว่ามีเตาอบก็ใช้อบได้เลยค่ะ หรือจะใช้เป็นกระทะย่างก็ได้ ทอดในหม้อไร้น้ำมันก็ได้ ได้หมดเลยจ้ะ เนี่ยพอทำเองก็จะแน่นๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าข้าวน้อยเนาะ นี่ค่ะ ก็ทอดไปเรื่อยๆเลยจ้า เนี่ยค่ะ ก็เริ่มเหลืองมั่งละ ก็พลิกไปพลิกมามั่งอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ ทอดใจเย็นนิดนึงอะจ้ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชมโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ